สวัสดีค่ะ มาแข่งจ้องตากันไหมคะ <laughs> เขานับหนึ่งถึงสามนะ แล้วมาเริ่มกัน หนึ่ง สอง สาม เธอจ้องตาเขาอยู่ใช่ไหมะ จ้องตาเขาอยู่หรือเปล่า ระวังแพ้นะ จ้องอยู่หรือเปล่า ระวังแพ้นะ <laughs> จะแพ้แล้ว <laughs> กฎของคนแพ้ต้องโดนลงโทษรู้ไหมคะ เพราะฉะนั้น เขาขอหัวใจของเธอได้ไหมคะ <laughs> อย่าลืมทำโทษด้วยนะ